3 ราศีที่ถ่านไฟเก่ามันจะย้อนรอวันรื้อฟื้นนะครับมาก็เป็นเพลงพี่เบิร์ดเลยนะแต่ต้องบอกกันนะครับว่า3ราศีที่ผมจะพูดถึงนี้จะเป็น3ราศีที่จะมีเรื่องเกี่ยวพันกับอะไรเก่าๆไม่ว่าจะเป็นนึกถึงคนเก่าอยู่ดีๆคนเก่าก็ทักไลน์ทักแชทมาเจอแฟนเก่าโดยบังเอิญบางทีเนี่ยมันเคยเจ็บหลายคนเนี่ยรอแฟนเก่ามา return เขาเรียกยัง move on ไม่ได้จะมีด้วยกันอยู่3ราศีนั่นก็คือชาวราศีกรกฎชาวราศีมังกรแล้วก็ชาวราศีกุมนะครับเนื่องจากอิทธิพลของดาวเสาร์ที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีจึงทำให้กรกฎและมังกรจะคิดแต่เรื่องเก่าๆโดยเฉพาะอยู่ดีๆก็นึกถึงแฟนเก่าขึ้นมาหรืออยู่ดีๆมีโอกาสเจอแฟนเก่าหรืออยู่ดีๆแฟนเก่ามาพูดมาคุยมาดีจะมาขอ return อันนี้คุณตัดสินใจเองเลยว่าจะอย่างไรแต่มันมีโอกาสจริงๆรวมถึงต้องระวังเรื่องศัตรูเก่าด้วยแหละศัตรูเก่าอาจจะกลับมาหรือว่าจะมีเรื่องเก่าๆมาทำให้เราเครียดเอาง่ายๆเลยในช่วงนี้3ราศีกรกฎมังกรกุมจะมีเรื่องเก่าๆมาพัวพันจะทุกอกทุกใจค่อนข้างจะมีปัญหานะแต่ถ้าอยากจะเสริมดวงให้มันดีขึ้นผมแนะนำกำไล kritconfirm ของผมอันนี้เลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง12ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด11บทซึ่งคาถา11บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้านหัวใจธาตุทั้ง4หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้น11บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาอยู่ที่ 1,111 บาทต่อ1วงค่าจะส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0859743945 หรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับอย่างไรก็แล้วแต่ครับถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องเก่าๆก็หาของมงคลเสริมดวงที่สำคัญถ้าคุณไม่อยาก return หรือไม่อยากจะมีปัญหากับเรื่องเก่าๆอย่างนี้ให้คุณดูที่บ้านคุณที่บ้านคุณเนี่ยมันมีสิ่งของที่คุณไม่ได้ใช้เยอะมากของที่มันหักหักพังๆมีเยอะมากนะครับคุณนำไปขายซะเสร็จเรียบร้อยนำเงินส่วนหนึ่งไปซื้อน้ำมันตะเกียงบริจาควัดและไอ้เรื่องเก่าๆเนี่ยมันจะหายไปแต่ถ้าสมมุติว่าถ้าคุณอยากให้ไอ้ของเก่ามา return เอาของเก่าคุณเหมือนกันไปขายและนำเงินตรงนั้นไปปล่อยสัตว์หรือไปช่วยสัตว์ที่ยังอายุน้อยๆให้มีชีวิตต่อไปเนี่ยเป็นการแก้เคล็ดทั้งสองทางเลยนะครับก็แล้วแต่ท่านจะเลือกกันละกันวันนี้นำเคล็ดมงคลมาให้ท่านอย่างครบถ้วนนะครับแล้วก็อย่าลืมกำไลkritconfirm ตรงนี้นะฮะจะช่วยเสริมดวงให้ท่านเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลยทีเดียวละครับ สำหรับท่านใดนะครับที่รู้สึกว่าชีวิตของตัวเองนั้นมีอุปสรรคดวงชะตาอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับวันนี้kritconfirm มีตัวช่วยมานะครับนอกจากตัวช่วยนี้นะครับเป็นเครื่องรางความเป็นมงคลนั่นก็คือนาฬิกา kritconfirm Watch รุ่นเงินไหลมานะครับท่านดูการออกแบบนะครับจะออกแบบเหมือนนาฬิกาเรือนแพงๆเลยนะครับใส่ในข้อมือปุ๊บเนี่ยก็ดูรวยทันทีเลยนะฮะและที่สำคัญครับยังประดับด้วยเพชร CZ ตัวเรือนนั้นก็เป็นสแตนเลสด้วยนะครับแต่ที่สำคัญนะครับก็สามารถกันน้ำได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่เอาไปใส่ดำน้ำนะต้องบอกก่อนนะครับก็คือใส่ล้างมือได้นะฮะและที่สำคัญครับด้านหน้าจะมีผังปากัวนะครับจะมีคุณสมบัติแบบยันแปดเหลี่ยมของจีนเลยนะครับซึ่งยันแปดเหลี่ยมของจีนนั้นจะกันสิ่งอัปมงคลแก้ฮวงจุ้ย ในทิศที่ร้ายๆแก้ดวงจิตดวงวิญญาณที่ไม่ดีได้เลยและที่สำคัญครับยังเป็นความมงคล8ประการตามศาสตร์การจัดฮวงจุ้ยของลัทธิเต๋าหมวกดำด้วยนะครับนั่นก็คืออาชีพความรู้สุขภาพทรัพย์ชื่อเสียงความรักและก็บุตรคู่อุปถัมภ์นะครับให้กับคุณในด้านหน้าเลยนะครับเรียกได้ว่าใส่แล้วก็เหมือนมีฮวงจุ้ยที่ดีมียันแปดเหลี่ยมติดตัวท่านนะครับในด้านหลังนะฮะก็เป็นยันมหาอุดซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สูงสุดในทางวิชาโหราศาสตร์เลยนะครับจะส่งเสริมหนุนนำดวงชะตาคุณให้สูงส่งอยู่เสมอนะครับเรียกได้ว่าไม่มีดวงอะไรที่เด่นกว่าดวงมหาอุดอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านได้ใส่สิ่งที่สูงสุดของโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์อินเดียไปด้วยเลยนะครับและที่สำคัญด้านหลังนะครับยังมีหัวใจพระคาถาเงินล้านเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือซึ่งท่านก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นคาถาเสริมมงคลเรียกทรัพย์เรียกโชคอย่างดีเยี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลตลอดเลยนะครับรุ่นนี้ราคาที่ 2,999 บาทนะครับท่านสามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทางข้อความนะครับหรือโทรได้ที่เบอร์ 0859743945 ได้เลยนะครับ